สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สบายดีกันบ่พี่น้อง เอฟ ซี กันทุกคนจ้า มื้อนี้ยายนีมาอิหยังอีกแล้วนะ มาอยู่เมืองนอกเด้อ เตรียมพร้อมเด้อค่ะ เห็นบ่ มีหยังแด่มี มีกรรไกรตัดหนัง มีตะไบ มีที่ตัดเล็บพร้อมเด้อค่ะ นี่ที่ดึงคิ้วพร้อม นี่มีกรรไกรพร้อมเด้อค่ะ เตรียมพร้อม เดี๋ยวมื้อนี้จะมาทำหยังเนาะ มื้อนี้ก็สิ มาดึงแต่งขนคิ้วสักหน่อยเด้อ <laughs> ความสุขจัดไปนะคะพี่น้อง <laughs> เพราะว่าคิ้วอยู่นานคิ้วมันเลอะเทอะ ก็เลยต้องดึงคิ้วมื้อนี้มาดึงขนคิ้วเด้อค่ะพี่น้อง ผู้ใดเคยทำได้เนาะ ชีวิตประจำอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ต้องดึงขนคิ้วตกแต่งนะคะ ส่วนผู้ชายก็ดึงหนวดเนาะ ดึงไอ้เนี่ย ดึงหูในหูจมูกเนาะ ดึงหนวด ดึงเขาว่ากันไป ส่วนผู้หญิงก็มา ดึงขน แต้มคิ้วเด้อค่ะบ่ให้มันเลอะเทอะกับพี่น้อง ให้มันดูดีเนาะแม่นบ่อืม เราก็ต้องมีการตกแต่งเด้อค่ะพี่น้อง ปล่อยบ่ได้เด้ <laughs> มาชมบรรยากาศนำเด้อค่ะพี่น้อง มาชมบรรยากาศนำนอกบ้าน หลังบ้านนี่แหละ <laughs> โอ้ต้องต้องเตรียมพร้อมเด้อค่ะพี่น้องมาเมืองนอกนี่ เราจะได้บ่ต้องมาซื้ออืมเห็นบ่มีกรรไกรตัดเล็บ มีตัดหนังเด้อค่ะ แล้วก็มีตะไบพร้อม แล้วก็มีที่ตัด เล็บ มีกรรไกรพร้อม แล้วก็มี ที่ดึงขนคิ้วพร้อมเด้อค่ะ ตรงนี้ <laughs> เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม อืม เอาเวลาฉุกเฉินเราจัดการตัวเราเลยแม่นบ่ <laughs> มันต้องดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อเราปล่อยตัวบ่ได้ อืม ต้องดูแลตัวเองนะคะ แม่นบ่พี่น้อง ยามว่างก็จั่งซี้แหละบ่รู้ทำหยังบ่ได้ทำหยัง <laughs> ต้องดูแลตัวเองค่ะ ธรรมดาเนาะทุกคนแม่นบ่อืม เนี่ยดึงแล้วมันก็ดูดีแม่นบ่อืม มันก็บ่เลอะเทอะแม่นบ่ล่ะพี่น้อง มันบ่เลอะเทอะ ต้องตกแต่งมันสักหน่อยหนึ่ง <laughs> แต่บางคนเขาก็กันเอาเนาะ แต่ยายนีบ่กันดอกยายนีเล่นดึงเอา ถอนเอา มันมันก็มันก็เจ็บนิดๆนะ แต่ก็ทนได้ เอาส่ำนี้เด้อ มาให้เบิ่งว่ายายนีทำหยังเนาะมื้อนี้มาตกแต่งคิ้วเด้อค่ะ <laughs>